สืบสายธารด้วยใจภักดิ์ พระจักรี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสายธารด้วยใจภักดิ์พระจักรีค่ะ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.นะคะ กับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ฟังลงพื้นที่ไปที่อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีนะคะ ไปติดตามแล้วก็ทำความรู้จักกับเกษตรกรรุ่นใหม่ค่ะ คุณอภิวรรษ สุขพ่วง เจ้าของพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ในพื้นที่ของไร่สุขพ่วง มีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ ตอนนี้คุณอภิวรรษอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอภิวรรษ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตรบกวนเวลาในการทำไร่ทำสวนนิดนึงนะ มาพูดคุยกันเพื่อจะได้เป็นข้อมูลให้กับประชาชน ให้คุณผู้ฟังที่กำลังฟังทางสถานีวิทยุจสร้อยอยู่นะคะ
ครับยินดีมากๆเลยครับ
ค่ะ อยากให้คุณอภิวรรษช่วยเล่าให้ฟังหน่อย ถึงแรงบันดาลใจในการผันตัวเองมาทำอาชีพเกษตรแบบนี้ค่ะ เพราะทราบมาว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็จู่ๆทำไมเปลี่ยนใจกลับมาจับงานด้านการเกษตรล่ะคะ มีอะไรเป็นจุดเปลี่ยนคะ
ผมเองก็เป็นหนึ่งในคนรุ่นใหม่นะครับก็คือเมื่อสมัยก่อน ก็เป็นบัณฑิตจบใหม่นะครับเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วนะครับก็ได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือนะครับแล้วก็ ตัวเองเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับ ก็ตามสายการศึกษาเนี่ยก็ หนีไม่พ้นกับการไปทำงานในระบบอุตสาหกรรมนะครับ
อืม
ก็มีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสชีวิตในเมืองบ้างนะครับในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ในช่วงที่ตอนนั้นก็ไปรับราชการทหารด้วยนะครับแล้วก็ไปทำงาน ด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็ตัวเองก็เป็นเด็กบ้านนอกนะครับอยู่จังหวัดราชบุรีนะครับก็ถูกเลี้ยงมาในสภาพแวดล้อมอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกว่าพอออก ไปสู่โลกภายนอกแล้วเนี่ยชีวิตมันไม่ได้สวยงามเหมือนที่เรา อยู่บ้านนะครับอยู่ในอ้อมอกของพ่อแม่นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ ในช่วงที่ผมเข้าไปอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ช่วงปี 2553 นะครับช่วงนั้นก็ เกิดสิ่งหนึ่งก็คือเกิดเรื่องของความไม่สงบนะเกิดความขัดแย้งทางความคิดนะครับเกิดความขัดแย้งทางการเมืองนะครับ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ มันก็เกิดความวุ่นวายขึ้นนะครับในเรื่องของความขัดแย้งทางความคิดนะครับการเมืองไม่ ทำให้คนเนี่ยทะเลาะกันนะครับ อย่างแรกที่ไปเจอนะครับ ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจละนะครับเพราะว่าบ้านเราเคยสงบกว่านี้นะครับสองต่อมาก็คือในช่วงปี 2554 เนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็เกิดภัยพิบัติธรรมชาตินะครับในเมืองหลวงนะถ้า
อืมน้ำท่วม
พี่จำได้ก็คือน้ำท่วมใหญ่ใช่ครับ
จำได้ค่ะ
เราคิดว่าเราอยู่ในที่ที่ดีที่สุดนะครับอยู่ในที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าพอเจอกับภัยพิบัติแล้วเนี่ยก็ทุกคนก็วุ่นวายกันไปหมดนะครับก็เลยรู้สึกว่าภัยพิบัติเนี่ยมันคงจะไม่เกิดขึ้นแค่ปี54ปีเดียวแน่นะครับมันก็คงจะเกิดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้มีพื้นที่อพยพหลบภัยอะไรเลยนะครับก็ต้องเผชิญกับชะตากรรม
อืม
น้ำท่วมไปนะครับตัวเองก็ยังเด็กแล้วก็ยังต้องทำงานนะครับต่อมาก็คือพอเกิดภัยพิบัติธรรมชาติเนี่ยคนก็เกิดการกักตุนอาหารนะครับเกิดความ
อืม
ขัดแย้งนะครับไม่ต่างอะไรกับตอนขัดแย้งทางการเมืองแต่ว่าอันนี้เป็นการขัดแย้งที่แย่งทรัพยากรกันแย่งน้ำสะอาดกันแย่งอาหารกันนะครับบางคนมีเงินเยอะมากนะแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะมี
ค่ะ
โอกาสที่จะไปกักตุนอาหารได้เพราะแย่งไม่ทัน
อืม
น้ำสะอาดที่เคยอยู่ที่เคยมีกินกันอยู่ ก็วันวันหนึ่งก็ไม่มีน้ำขายนะครับสุดท้ายก็ตัวเองมีโอกาสได้ไปสัมผัสแล้วก็คงจะติดเชื้อโรคระบาดโรคหนึ่งนะสมัยนั้นเรียกว่าไข้หวัด 2009 นะครับก็ได้ติดมาเป็นไข้หนักแล้วก็สุขภาพก็แย่เลยนะครับเราค้นพบ4เรื่องนี้นะครับที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยแรงบันดาลใจมีใครอยากจะชวนไปทำโน่นทำนี่แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงด้วยวิกฤตในชีวิตนะครับที่ไปเผชิญ
อืมค่ะ
ยังไม่รู้จะทำอะไรครับพี่กลับมาบ้านก็ยังไม่รู้ว่า
นั่นน่ะสิ
จะทำอะไรเพราะว่า เหมือนกลับมาตั้งสตินะเพราะว่าเราก็ยังค้นหาตัวเองไม่เจอเราเป็นบัณฑิตจบใหม่นะ
ค่ะ
ค้นหาตัวเองไม่เจอแต่ว่าตอนที่เองกลับมาเนี่ยรู้สึกเลยว่าตัวเองโตแล้วแล้วก็เรียนจบแล้วแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นภาระกับครอบครัวมาก ซึ่งควรจะต้องดูแลตัวเองได้แล้วนะครับในเวลาเดียวกันก็ต้องดูแลครอบครัวด้วยนะครับก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระนะครับแล้วก็อยากจะหางานทำนะครับอยากจะมีเงินนะครับเหมือนเด็กรุ่นใหม่ทั่วไปนั่นแหละครับแต่ว่าการหาเงินมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากเลยกับการอยู่บ้านนอกนะ
อืมค่ะ
มันไม่ได้มีแหล่งที่จะทำให้เราทำเงินได้ทุกวันนะครับ
อืม
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ทำเกษตรกรรมนะครับปลูกอ้อยปลูกมันปลูกทำนา นะครับการที่จะหาเงินให้ได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนในเมืองหลวงเนี่ยมันก็ทำได้ยากนะครับ เราก็เลยกลับมาคิดว่าเราจะทำอะไรได้บ้างในฐานะลูกผู้ชายนะครับฐานะลูกชายเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
อาค่ะ
ก็เลยที่บ้านเนี่ยค่อนข้างโชคดีคือมีที่ดินที่รกร้างมานานเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ไม่ได้เป็นเกษตรกรคุณพ่อคุณแม่เป็นข้าราชการ ซึ่งที่ดินเนี่ยก็รกร้างมานานแล้วไม่มีใครทำนะครับเราก็ไม่อยากจะทำตัวอยู่เฉยๆนะครับก็ เลยลองใช้ที่ดินที่ว่างเปล่าแล้วรกร้างมาเนี่ยลองมาทำอะไรเพราะว่า รู้สึกว่า ตั้งความคิดกับตัวเองว่าถ้าการหาเงินมันเป็นเรื่องที่ยากงั้นเราลองช่วยที่บ้านหยุดใช้เงินดีกว่าการหยุดใช้เงินเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่าการหาเงินตอนนั้นก็เป็น
อื ม อืม
ตั้งโจทย์ให้กับชีวิตนะครับ
ค่ะ
ก็เลยลองดูพฤติกรรมว่าพฤติกรรมของเราเองแล้วก็พฤติกรรมของคนในครอบครัวเนี่ยครับเวลาจะใช้สตังค์เนี่ยนะครับหมดไปกับเรื่องอะไรบ้างนะครับก็ปรากฏว่ามันก็หมดไปกับ4เรื่องเรื่องกินเรื่องใช้เรื่องที่อยู่ เรื่องปัจจัย4นะครับ
อืมหลักๆเลย 4เรื่อง
แม่ผมนี่ ใช่คุณแม่ไปตลาดคุณแม่ก็ซื้อข้าวสารซื้อพริกขิงข่าตะไคร้หมูเห็ดเป็ดไก่เต็มไปหมดนะครับกลับมาแล้วก็ค่าใช้จ่ายเราเกินครึ่งหนึ่งของครอบครัวที่เป็นรายได้เนี่ยก็หมดไปกับเรื่องของอุปโภคบริโภคนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยแบบ อยากจะทำอะไรแบบนี้นะครับก็ลองดูว่าครอบครัวเรากินอะไรก็พยายามหัดปลูกตัวเองก็ไม่ได้เรียนเกษตรมาแต่ว่า ก็พยายามเรียนรู้เองนะครับแล้วก็ในยุคนั้นก็สื่อต่างๆก็เข้าถึงได้ง่ายแล้วนะครับก็มีอะไรให้เข้าไปเรียนรู้จากคุณตาคุณยายบ้างเรียนรู้จากผู้สูงอายุบ้างคนที่มีความ
อืม
ชำนาญบ้างนะครับก็หัดปลูกข้าว
ค่ะ เริ่มจากปลูกข้าวก่อน
ปลูกผัก ใช่ครับก็ปลูกข้าวว่ามีที่นาอยู่ประมาณ5ไร่นะครับก็ปลูกข้าว
อ๋อ
เสร็จก็รู้สึกว่ากินคนไทยกินข้าวอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีกับข้าวด้วยนะครับก็เลยเอาพวกพริกขิงข่าตะไคร้เนี่ยไปปลูกไว้ตามหัวคันนานะครับ ก็ วันหนึ่งก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอยู่ประมาณปีหนึ่งนะครับปรากฏว่า ตอนที่คุณแม่กับผมกลับบ้านจากการไปจ่ายตลาดเนี่ยเราตกใจนะเพราะว่าปกติคุณแม่จะซื้อกับข้าวมาเยอะมากแล้ว ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่คุณแม่ผมเนี่ยซื้อ
ค่ะ
กลับมาได้อย่างเดียวคือน้ำมันพืชก็ถือน้ำมันพืชกลับมาขวดเดียว
อ๋ออันนี้ เราผลิตเองไม่ได้
<laughs> ผมไม่รู้นะว่าแม่เกิดอะไรขึ้นกับแม่ผมนะครับพอกลับมาพร้อมน้ำมันพืชขวดเดียวผมก็ถามนะครับถามว่าอ้าวทำไมวันนี้ได้น้ำมันพืชมาขวดเดียวล่ะนะครับ
อืม
แม่ก็ตอบแบบแม่คุยกับลูกนะบอกว่า ก็เองเล่นปลูกสมดนี่จะให้แม่ซื้ออะไรล่ะ นี่ถ้าผลิตน้ำมันพืชได้แม่คงไม่ต้องออกจากบ้านเลยใช่ไหม
นั่นเป็นอย่างนั้นไป
ก็เลยแบบ
ก็
จากที่เราคิดว่าตัวเองเป็นภาระนะพอได้ยินสิ่งที่แม่พูดอะว่า
ค่ะ ค่ะ
แม่ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วเพราะว่าลูกทำได้หมด
อืมแล้ว
เพราะว่าลูกทำได้หมดอะ
ความรู้ล่ะคะคุณอภิวัฒน์ความรู้ในการทำการเกษตรเราไปเรียนรู้จากไหนบ้างอะ มีแหล่งเรียนรู้ที่ไหนบ้าง
ตอนนั้นก็เรียนกับคุณตาคุณยายครับอย่างทำนาเนี่ยก็เรียนกับคุณตาคุณยายเพราะว่าตายายผมทำนามาตั้งแต่ยุคหลังสงครามโลกนะคุณตาคุณยายผมก็อายุ80จะ90หมดละนะครับ
อืม ค่ะ
คุณตาคุณยายก็ ตั้งแต่ไถนาด้วยวัวนะครับรู้ฟ้าฝนรู้สถิติรู้พันธุ์ข้าว มีภูมิปัญญาเราไม่รู้ตัวเลยว่าเราไปเรียนในมหาลัยไกลแสนไกลเนาะแต่ว่า ไอ้องค์ความรู้ที่ทำให้เราดำรงอยู่ได้เนี่ยมันอยู่แค่ในบ้านเรานี่เองแต่เราไม่เคยไปถามตายายเราเลยนะ นั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่มันเลยกลายเป็นแรงบันดาลใจว่า
ค่ะ
เราคงจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะ ถึงเราจะเรียนอุตสาหกรรมมา
นี่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ค่ะ
<laughs> ถึงเราจะอยู่ในหรือเราจะเป็น young generation เป็นเด็กยุคใหม่แต่ว่า เราเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่มีความพร้อมนะครับทั้งฐานทรัพยากรที่ดินแล้วก็มีคนที่
ค่ะ
เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่มีภูมิรู้เนี่ยเราก็คงจะไม่ต้องคงยังไม่ต้องไปทำอะไรทะเยอทะยานแต่ว่าเราคงจะต้องมาจริงจังกับเรื่อง
อืม
ที่เราคิดว่ามันฟ้ามันประทานมาให้เราตั้งแต่เราเกิดมาแล้วแหละแต่เรามองข้ามไปครับ
ค่ะแล้วทีนี้พอเราตั้งใจมาจับทางการเกษตรอย่างจริงจังและเรียนรู้จากคุณตาคุณยายมาก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เห็นบอกว่าได้นำองค์ความรู้หรือแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9มาปรับใช้ด้วย
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือว่าไอ้การที่เราเพาะปลูกเพื่อการบริโภคอุปโภคในครัวเรือนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องใช้กำลังมาก
ใช่ไหมคะ อืม
นะครับไอ้ทรัพยากรที่เรามีเนี่ยน้ำดินน้ำที่เรามีเนี่ยมันเพียงพอแต่วันหนึ่งเราคิดว่าไอ้การทำเกษตรเนี่ยมันน่าจะทำให้เรา มีอาชีพได้เป็นอาชีพได้ที่เราเลี้ยงตัวเองได้นะครับก็เลยคิดว่ามันก็คงจะต้องทำอะไรให้มากกว่าการเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว
อืม ค่ะ
มันควรจะต้องเป็นเรื่องของอาชีพนะครับ ก็เลยพยายามทำทุกอย่างมากขึ้นกว่าเดิม ประมาณทวีคูณประมาณเท่าหนึ่งนะครับเพื่อหวังว่าจะ ไปแลกสตังค์มาได้นะครับเช่นปลูกข้าวก็ปลูกข้าวให้มากขึ้นทำนามากขึ้นปลูกผักมากขึ้นนะครับเคยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ 4-5 ตัวก็ลองเพิ่มเป็น100ตัวนะครับ การที่เราเริ่มที่จะขยับตัวแล้วก็ขยาย กิจการเพื่อนำไปสู่อาชีพเนี่ยมันก็ทำให้เราพบปัญหาอุปสรรค เกิดขึ้นระหว่างทางนะครับสิ่งแรกที่เราเจอก็คือว่าฐานทรัพยากรที่เรามีเนี่ยมันไม่พอเพราะว่าเราเป็นพื้นที่แห้งแล้งอย่างแรกเลยนะครับเราเป็นพื้นที่แห้งแล้งที่ไม่มีชลประทาน
อืม
เราทำนาได้แค่ฤดูฝนเท่านั้นเองไอ้ทรัพยากรที่เราใช้เนี่ยมันไม่พอละ แล้วองค์ความรู้ของตายายเนี่ยก็ไม่พอละเพราะว่าตายายเกิดในยุคที่บ้านเรายังอุดมสมบูรณ์ วันนี้เราต้องเผชิญกับความขาดแคลนเผชิญกับความไม่แน่นอนของธรรมชาติเผชิญกับภัยพิบัติเผชิญกับภัยแล้งภัยน้ำท่วมอย่างเงี้ย เราเลยก็คิดใครที่จะมีความสามารถในการจัดการฐานทรัพยากรได้เก่งที่สุดนะครับจริง
อืม
ก็ค้นหามานานนะแต่ใช้วิธีการค้นหาใน Search Engine เนี่ยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยว่า
ค่ะ อา
ใครบ้างที่เก่งเรื่องของ การบริหารจัดการดินและน้ำ search คำว่าที่สุดในโลกด้วยนะครับ
อือฮึ
คือผมต้องการอาจารย์ที่เก่งที่สุดนะ ผมอยากจะรู้ว่าใครที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ ปรากฏว่า ชื่อแรกที่ขึ้นมาเนี่ยทำให้ผมตกใจนะว่าชื่อแรกที่ขึ้นมาคือ คนที่เก่งเรื่องดินและน้ำเนี่ยมากที่สุดในโลกเนี่ยคือคิงภูมิพลนะ
อืม
ชื่อแรกที่ขึ้นมาเนี่ยคือคิงภูมิพลอดุลยเดชนะซึ่งมาจากบทความของต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเลยคิดว่าอ๋อคนที่เก่งเรื่องนี้ตอนนั้นพระองค์ท่านก็ยังมีพระชนชีพอยู่นะครับพระองค์ท่านก็ทำเรื่องนี้มานานจนพระองค์ท่านก็ประชวรแล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลแต่ว่า ผมก็ ไม่มีโอกาสได้ไปเห็นตอนพระองค์ท่านยังมี กำลังที่จะทำงานพัฒนาประเทศ แบบนี้แต่ว่าก็ยังก็เลยเข้าไปค้นหาสิ่งที่พระองค์ท่านทิ้งเอาไว้ก็คือโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆนะครับ
อืมค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมในวังสวนจิตรลดาบ้าง ไปดูโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้างที่อยู่ในทั่วประเทศไทยนะครับซึ่งพระองค์ท่านทำไปเยอะมากเลยแล้วก็ในสิ่งที่พระองค์ท่านทำเนี่ยในพื้นที่เนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาไม่เอาแล้วก็คือเป็นพื้นที่ที่ ประสบชะตากรรมเดียวกับเราก็คือดินเสื่อมโทรมไม่มีน้ำนะครับ เป็นพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้มาก่อนเลยแต่พระองค์ท่านก็ฟื้นฟู
อืม
อย่างที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยนะครับใกล้ๆบ้านผมเนี่ยก็มีโครงการ ฟื้นฟูดินเสื่อมโทรม เขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เขาชะงุ้ม
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นสถานที่ที่ผมเข้าไปเรียนรู้บ่อยๆเรื่องการใช้หญ้าแฝกในการปรับปรุงดินเรื่องการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับก็ไปถูกใจเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่เพราะว่าพระองค์ท่าน
อืม
ทรงใส่ใจเรื่องพื้นที่ขนาดเล็กซึ่งมันเราเป็นพื้นที่เกษตรขนาดเล็กนะครับและขาดแคลนน้ำนะครับ พระองค์ท่านก็เลยสอนว่าให้เรายอมสละที่ดินประมาณ1 ใน 4 ส่วนนะครับประมาณสัก 25-30% เนี่ยก็เป็นแหล่งเก็บน้ำฝนนะครับเพื่อใช้ตลอดทั้งปี ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่คิดเรื่องการเก็บน้ำฝนเพราะเราคิดว่าเราเพาะปลูกในฤดูฝนอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
พอเราจำเป็นที่จะต้องเพาะปลูกตลอดทั้งปีเพื่อทำให้เรามีรายได้มีผลผลิตมาขายอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีน้ำตลอดทั้งปี นะครับแล้วก็เรื่องดินนะครับดินเราก็เสื่อมโทรมนะครับก็ไปเรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับ ก็เลยเพราะฉะนั้นการน้อมนำเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจึงเป็นชุดความรู้ใหม่นะครับซึ่งผมไม่ได้เรียนในรั้วมหาวิทยาลัยแต่ว่าใช้เวลา ประมาณ10 ปีนะครับที่ผ่านมาในการศึกษาตั้งแต่ปรัชญาวิธีการคิดนะครับ ปรัชญาเป็นเรื่องที่เราไปตีความว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรปรัชญามันเป็นเรื่องกว้างๆแต่ว่าพอเราไปใช้เราก็ต้องตีความนะครับแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้อีกเพราะว่า
อืม ค่ะ
สิ่งที่พระองค์ท่านทำในวังแล้วก็ทำในโครงการของพระองค์ท่านก็ไม่เหมือนที่บ้านเรา เพราะฉะนั้นต้องอาศัยทุกศาสตร์เลยนะครับ ก็ค่อนข้างโชคดีที่พระองค์ท่าน มีพระปรีชาสามารถในทุกๆศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมเกษตรกรรมนะครับการ พวกการศึกษาพวกพลังงานน้ำอะไรพวกนี้เราก็เอามาใช้นะครับผมเกิดมาในยุคที่โชคดีนะผมคิดว่า
อืม อืม
ผมตอนแรกผมเสียดายว่าผมเกิดมาไม่ทันตอนที่พระองค์ท่านยังแข็งแรงนะครับแต่ว่าพอผมเกิดมาในยุคที่ผมเป็นรุ่นหลานนะผมเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วผมคิดว่าองค์ความรู้ที่พระองค์ท่านทิ้งเอาไว้เป็นองค์ความรู้ที่ตกผลึกแล้วแล้วก็เป็นความรู้ที่ยังใช้ไปได้อีกนานนะครับแล้วก็ลองเอามาทำเลยครับว่าพ่อแม่ยกที่ให้สวยๆตอนแรกก็ยกที่แบบเรียบๆให้เลยด้วยความไฟแรง
ค่ะ อืม ค่ะ กี่ไร่คะ กี่ไร่กี่ไร่
ประมาณ 25 ไร่ในปีแรกนี่เราชัดเจนเลยว่าเราเริ่มมีน้ำใช้ในยามหน้าแล้งช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยเรา
<chuckles>
มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ
ณปัจจุบันเนี่ยค่ะตัวไร่พ่วงสุขเองเนี่ยก็ได้พัฒนาแล้วก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆตัวพื้นที่เราเองเนี่ยพอมาช่วงปีหลังๆที่เราคิดว่าเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วนะครับแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
เหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่มันเคยเป็นปัญหาอุปสรรคเนี่ยเราก็สามารถใช้ความรู้ที่เรามีเนี่ยนะครับแก้ปัญหาได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าปัญหาของเราเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาของเราคนเดียวแล้วนะครับตอนนี้มันเป็นปัญหาของชุมชน
อืม
เป็นปัญหาของ
ค่ะ
ประเทศแล้วเพราะว่าตอนแรกผมก็คิดว่าผมโชคร้ายคนเดียวที่ไม่มีน้ำแต่ว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เขตชลประทานมีไม่ถึงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยนะครับแต่ว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ก็เผชิญกับภัยแล้งก็ต้องกลับไปสู่การเพาะปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยส่วนมากก็จะเป็นพืชอุตสาหกรรมที่ปลูกแล้วกินไม่ได้เลยต้องเข้าสู่อุตสาหกรรมแปรรูปก่อนถึงจะกินได้เช่นอ้อยมันสำปะหลังยางพาราอะไรพวกเนี้ยพอเราทำเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าการทำเกษตรแบบนี้นะมันก็ตอบสนองเรื่องของปากท้องปัจจัยการใช้ชีวิตรวมถึงรายได้ด้วยแล้วก็เรื่องของสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับเราก็เลยประมวลองค์ความรู้ที่เราสะสมมาทั้ง10ปีเนี่ยมาวิพากษ์เป็นหลักสูตรที่ใช้ในการเรียนรู้แล้วก็เปิดบ้านตัวเองแล้วก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ว่าถ้าวันหนึ่งจะมีคนเดินมาบ้านเราเยอะๆเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
มาเรียนรู้ในสิ่งที่ครอบครัวเราเป็นเนี่ย พ่อกับแม่จะว่ายังไงเห็นด้วยไหมนะครับพ่อกับแม่ก็เห็นด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของบุญใหญ่มันเป็นอีกจุดหนึ่งที่ชีวิตลูกควรจะต้องก้าวไปถึงก็คือการได้ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นก็เลยตัดสินใจว่าเราทำสำเร็จแล้วเราก็ส่งความสุขเนี่ยต่อเราเลยชื่อไร่สุขพ่วง
ค่ะ อืม
ก็เลยตั้งชื่อไร่ตัวเองว่าไร่สุขพ่วง
ค่ะ อืมมีที่มาอย่างนี้นี่เอง
การที่เรามีความสุขอยู่คนเดียวเนี่ยมันเป็นนามสกุลผมด้วยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ฟ้าประทานมาให้ตั้งแต่เกิดนะก็คือเป็นนามสกุลนะแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
ความสุขเนี่ยการมีความสุขคนเดียวมันเป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัวนะครับแล้วก็การที่เรามีความสุขอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นยังมีความทุกข์วันหนึ่งเราก็จะอยู่ในสังคมไม่ได้เพราะว่าสังคมมันกำลังแย่เราจะรอดคนเดียวไม่ได้มันเป็นต้องมีระบบเศรษฐกิจที่เกื้อกูลกันก็เลย
อืม ก็เลยแบ่งปันตรงนี้ด้วย
ตั้งชื่อไร่สุขพ่วงก็คือใช่ก็เลยแบบมีความคิดว่าจะ แบ่งปันความสุขให้คนอื่นคือให้คนอื่นมีความสุขพ่วงต่อกันไปนะครับคนก็เข้ามาเรียนรู้ที่ไร่สุขพ่วงในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์เรื่องของการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ประมง การแปรรูปรวมถึงการหัดค้าขายการปลูกผักในตะกร้าเพื่อช่วยเหลือคนที่ไม่มีที่ดินเช่นคนที่อยู่ในเมือง ก็ให้มาหัดสานตะกร้าเป็นภาชนะ
อืม
แล้วก็ปลูกผักไว้กินตามระเบียงบ้านดาดฟ้าอะไรเงี้ยเราก็ช่วยเหลือคนพวกนี้ได้มาตลอดเพราะว่า คนที่จะมาทำเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ทุกวันนี้น้อยเต็มทีแล้วครับเพราะว่า ทุกคนต่างสูญเสียที่ดินจากระบบเศรษฐกิจที่มันค่อยๆแย่ลง
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าพื้นที่ที่ไร่สุขพ่วงเนี่ยเป็นพื้นที่ต้นแบบในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เกษตรทฤษฎีใหม่ที่คนเมืองที่อยู่ในต่างจังหวัดต่างจังหวัดก็มีชุมชนเมืองอะนะเขาก็เข้ามาเรียนรู้และเอาไปปรับใช้ได้ใช่ไหมคะอืม
ครับ คือโจทย์คำว่าพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเอาเข้ามาใช้เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าเราควรจะสอนเรื่องเกษตรอย่างเดียวไหมเราควรจะสอนเรื่องการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อย่างเดียวไหมแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของหมูเห็ดเป็ดไก่นะเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มันเป็นเรื่องของการพั
ใช่ ไม่ใช่แค่นั้นอืม
ฒนามนุษย์ นะครับมันเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองพัฒนาจิตใจพัฒนาชุดความรู้พัฒนา
ค่ะ
mindset ตัวเองเปลี่ยนแปลงวิธีการคิดแล้วก็ให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน
ค่ะเพราะคุณอภิวัฒน์บอกว่าต้องเข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 อย่างนี้เนี่ยทางไร่สุขพ่วงต้องมีการปรับตัวอะไรบ้างไหมคะได้รับผลกระทบไหมคะ
เราก็ได้รับผลกระทบบ้างครับแต่ว่าน้อยนะครับเพราะว่าเราเคยเจอวิกฤตนี้มาเมื่อ10 ปีที่แล้วแล้วอย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่าเราเจอเทวทูตทั้ง4แล้วนะครับก็คือเกิดภัยพิบัติธรรมชาติเกิด
อืม
ปัญหาความอดอยากเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจเกิดโรคระบาดมาเมื่อ10 ปีที่แล้ว จริงอยากให้คนไทยลองย้อนเวลาไปเมื่อ2554นะปีนี้2564แล้วนะชะตากรรมที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้คือ10
อืม
ปีที่แล้วเลยไม่ใช่เรื่องน้ำท่วมอย่างเดียวนะส่วนเรื่องของโควิด -19 เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเข้าใจมันนะครับว่าคนที่จะอยู่รอดในยุคสมัยเนี่ยคือคนที่แข็งแรงอย่างเราเนี่ยผลกระทบทางสุขภาพเนี่ยเราก็ยังไม่เคยเจอในคนในครอบครัวป่วยนะครับเพราะว่าเราทำงานทุกวันนะครับเราตากแดดทุกวัน
อืม
เราได้รับออกซิเจนต่อวันสูงนะครับเพราะว่าเราอยู่ภายใต้ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างของในหลวงเนี่ยมันมีออกซิเจนในบรรยากาศสูงนะครับเมื่อคนได้รับออกซิเจนสูงปอดก็แข็งแรงนะครับร่างกายก็แข็งแรงแล้วก็มีอาหารที่เป็นอาหารที่ไม่มีสารเคมีนั้นร่างกายเราจึงแข็งแรงมากนะครับในเรื่องแรกที่เราไม่ได้เผชิญปัญหาเลยก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับในเรื่องของรายได้นะครับก็ไม่ได้รับผลกระทบเลยนะครับกลับกลายเป็นโอกาสที่ทำให้คนเนี่ยอยากจะมาเรียนรู้นะครับแล้วก็อยากจะเข้ามาศึกษาแล้วก็อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ของที่ไร่เรา
อืม
เพราะว่าเขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาป่วยเพราะว่าเขากินอาหารไม่ดีเขาก็เลยหันมาหาอาหารที่เป็นผลผลิตอินทรีย์ที่ไม่มีสารเคมีจากไร่สุขพ่วงทุกวันนี้เราก็ถึงขนาดที่ว่าคนในชุมชนก็ปั่นจักรยานขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตกเย็นๆก็จะมาขอซื้อผักเราก็ให้เขาไปเก็บผักเองเลยทุกวันนี้เราก็เลยไม่ต้องไปขายของไกลนะครับคนก็เข้ามาอุดหนุนเราพร้อมกับเรียนรู้เราไปด้วยนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ แสดงว่าผลผลิตที่ไร่สุขพ่วงนี่ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของพืชผลเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมคะเป็นพืชผัก
ใช่ครับใช่ใช่ก็มีพืชผักแล้วก็มีพวก
อืม
ผลผลิตจากปศุสัตว์เช่นไข่เป็ดไข่ไก่นะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับเช่นน้ำตาลอ้อย
ค่ะ อา
ผลิตภัณฑ์อบแห้งพวกกล้วยพวกชา นะครับ เครื่องสำหรับ อุปโภคก็มีเช่นสบู่แชมพูยาสระผมอะไรพวกนี้เราก็ทำ
โอ้โฮครอบคลุมเลยอุปโภคและบริโภค
ก็ขาย ใช่ครับก็ขายเครื่องอุปโภคและบริโภค
ค่ะแล้วอย่างงี้ถ้าคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่สนใจแล้วก็อยากจะ
อย่างผม
อุดหนุนผลิตภัณฑ์จากไร่สุขพ่วงอย่างงี้ติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะมีกี่ช่องทางคะ
ช่องทางเราก็มีทาง Facebook Fanpage นะครับชื่อว่าไร่สุขพ่วงนะครับก็พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปในช่องค้นหาเลยนะครับ
อืม
ก็ในนั้นก็จะจริงเราไม่ใช่เพจขายของนะเราเป็นเพจเพื่อการศึกษาครับเพจให้ความรู้
อาค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ส่วนมากคนที่เขาเห็นเรื่องราวของเราแล้วเขาก็อยากจะชิมสินค้าของเราอยากจะชิมน้ำตาลอ้อยเอาไปใส่กาแฟอยากจะหยุดกินน้ำตาลทรายถ้าเป็นพวกผลิตภัณฑ์แปรรูปก็ส่งทางพัสดุได้นะครับส่งไปให้ที่หน้าบ้านได้แต่ว่าถ้าเป็นพวกผักสดอะไรพวกนี้เราก็ไม่ได้มีหน้าร้านที่ไหนเพราะว่าส่วนมากก็ขายในชุมชนก็อาศัยคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยมาซื้อนะครับแต่ก็ใครที่สนใจจริงๆก็สามารถมาได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องมาซื้อของก็ได้แต่ว่ามาเรียนรู้มาอะไรก็เราถือว่าเราเป็นครอบครัวตัวอย่างว่าเถอะ
อา อา ค่ะ อืม ค่ะก็แวะไปเรียนรู้ได้ที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ที่ไร่สุขพ่วงที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะคะแหมวันนี้พอคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วมีความรู้สึกว่าจริงๆเรื่องของการทำเกษตรเนี่ย ไม่ใช่อาชีพที่ บางคนจะรู้สึกว่าไปทำเกษตรนี่คือหมดหนทางที่จะประกอบอาชีพอื่นจริงๆมันไม่ใช่เลยนะมันอยู่ที่การเลือกของเราแล้วก็ความสุขในการทำงานของเราด้วยอืมค่ะ
มันไม่ใช่ทางเลือกครับตอนนี้มันกลายเป็นทางรอดแล้วนะครับ
ทางรอดอ๋อใช่ๆ
เมื่อก่อนคนคิดว่า <laughs> มันเป็นทางรอดแล้วไม่ใช่ทางเลือก
หลายๆคนก็พูดแบบนั้นเป็นทางรอดอืมค่ะจริงๆเห็นด้วยๆ
ครับ คือมันตอบโจทย์หมดเลยครับตอนนี้
อย่างงี้ อืม
คนที่บัณฑิตจบใหม่อย่างน้องๆรุ่นคนรุ่นใหม่ที่เป็นเด็กๆเนี่ยก็กลับมาทำเยอะนะครับกลับมาทำเยอะเรื่องเกษตรนะครับเพราะเขารู้สึกว่า
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
เขาไปเผชิญกับสถานการณ์แบบนั้นแล้วเขาคงจะเหมือนคนรุ่นผมนะก็คือทนแรงกดดันไม่ไหวนะครับก็กลับมาบ้านแล้วก็อยากจะทำอะไรแบบนี้ก็
อืม
ตอนนี้ก็เป็นทางรอดของหลายๆคนนะครับที่กลับมาใครที่มีที่ดินก็โชคดี ใครไม่มีที่ดินก็ต้องพยายามหาชุดความรู้อย่างอื่นนะครับเข้ามาช่วยเรื่องเกษตรคนเมืองอะไรพวกนี้ก็สามารถเยียวยาได้นะครับในช่วงนี้ก็อยากให้ตัวเองเป็นแรงบันดาลใจให้
ค่ะ
กับคนหลายๆคนว่าเราค่อนข้างโชคดีนะเราเกิดในประเทศที่ มีความอุดมสมบูรณ์ติดอันดับต้นๆของโลกนะครับแล้วก็มีพระมหากษัตริย์ที่ดีนะครับมีสถาบันที่ดีมีศาสนาที่ดีนะครับภัยพิบัติที่ทั้งโลกกำลังเผชิญอยู่นะครับถือว่าเล็กน้อยมากสำหรับประเทศไทยประเทศไทยก็ โดนบ้างนิดหน่อยแต่ถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านเราประเทศอื่นๆในโลกเนี่ยเขาต้องเผชิญอะไรมากกว่าเราเยอะนะครับอยากจะให้คนไทยได้ใช้โอกาสนี้เนี่ยให้คุณเก็บตังค์ซื้อรถราคาเป็นล้านได้เก็บตังค์ผ่อนบ้านราคาหลาย 4-5 ล้านได้ ลองเสียสละเก็บเงินซื้อที่ดินสัก1ไร่นะครับเป็นเป้าหมายในชีวิตนะครับแล้วก็วันหนึ่งถ้าเราเกิดอะไรที่มันวิกฤตจริงๆเนี่ยเราจะได้มีแผ่นดินเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ได้ใช้
อืม
โอกาสนี้ในการอยู่รอดในประเทศที่มันทุกคนในโลกอิจฉานะครับอย่างประเทศไทย
ค่ะได้ค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้ต้องขอบคุณคุณอภิวรรษ สุขพ่วงเป็นอย่างมากเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็มาเล่าประสบการณ์ในชีวิตให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะแวะไปเยี่ยมที่ไร่สุขพ่วงนะคะ
ด้วยความยินดีครับยินดีมากๆครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสำหรับท่านที่ต้องการฟังรายการย้อนหลังก็สามารถติดตามได้เช่นกันนะคะจากทางเว็บไซต์ของ
ครับ
JS100 YouTube JS100 Radio Official แล้วก็ทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะติดตามรายการสืบสายธารด้วยใจภักดิ์พระจักรีได้ใหม่ในครั้งหน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ